สวัสดีครับ มาถึงตอนที่ 5 กันแล้วนะครับ โดยในตอนนี้ผมจะสอนสร้างข้อมูลประเภท Polygon หรือว่าขอบเขตนะครับ วิธีเหมือนเดิมเลยครับ เราไปที่มุมซ้ายบนนะครับ เลือก New Geo Package Layer นะครับ แล้วผมจะตั้งชื่อว่า building แล้วกัน เป็นตึกเนาะ เดี๋ยวผมจะลองสร้างข้อมูลตึกนะครับ เลือกประเภทเป็น Polygon นะครับ ระบบพิกัด 4326 นะครับ field name ผมต้องการชื่อของตึก ผมก็ใส่ไปแล้วกด add to field list อย่าลืมกดนะครับ ไม่งั้นมันไม่ขึ้นมา ต่อไปผมอยากลองใส่ข้อมูลประเภทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะสมมุติข้อมูลขึ้นมาประเภทของตึกแล้วกัน ประเภทของอาคาร กด add to field list นั้นกดโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด layer ถนนไปก่อน ปิดจุดไปก่อน โอเค ตอนนี้เราได้ข้อมูลตึกมาแล้วนะครับ ต่อไปวิธี digitize เหมือนเดิมนะครับ ไปที่รูปลูกไม่ใช่ลูกศรดินสอสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วกด add polygon นะครับ จากนั้นผมจะเริ่มจากไหนดี เริ่มจากหอพักหนึ่งแล้วกัน ผมก็ลากให้ครอบคลุมพื้นที่นะครับ จากนั้นเมื่อได้แล้วคลิกขวา ผมก็ใส่ชื่อว่าหอพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมเคยเรียนที่นี่นะครับ นั้นหอพัก1 2 3 4 ตรงนี้จะเป็นหอชายนะฮะ ผมก็เลยใส่ประเภทว่าเป็นหอชายไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ก็ค่อยๆทำตามกันไปก็ได้นะครับ โอเค หอพัก2 อันนี้ก็เป็นหอชายเหมือนกัน จะทำให้ดูสัก3อันนะครับสำหรับหอพักชาย คลิกขวานะครับ หอพัก3นะครับ หอชายนะครับ ต่อไป โอเค อันนี้เป็นหอพัก5 6เนาะ เนื่องด้วยบางทีมันอาจจะมีพื้นที่ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ติดกันเนาะ อันนี้ผมก็มองจากภาพแล้วผมก็ แต่ผมแยกแล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายๆ โอเค หอพัก5 อันนี้เป็น เข้าใจว่าเป็นหอผู้หญิงนะ หอหญิง โอเค ผมคลิกไป หอพัก6นะ หอหญิง โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชุดข้อมูลที่เป็นขอบเขตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำตรงนี้เพิ่มนิดนึง โอเค ตรงนี้มันมีหอพักแพทย์เนาะ เนื่องจากมันมีดูเหมือนว่ามันอยู่ในโซนเดียวกัน ผมก็จะลากคุมไปเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นข้อมูลอะไร เราต้องถือว่าอยู่ในขอบเขตเดียวกันไหม ก็แล้วแต่งานครับ เป็นหอพักแพทย์นะครับ โอเค อึ๊บ โอเค เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ ข้อมูลประเภทพื้นที่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับข้อมูลพื้นที่เกษตรกรรม ข้อมูลพื้นที่น้ำท่วมหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นเชิง เป็นพื้นที่มีขอบเขตชัดเจนอะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด save แล้วกด ปิดกดรูปดินสอสีเหลืองทีก็คือเหมือนปิดโหมดการแก้ไขโอเค คราวนี้เราลองมาดูกันดีกว่าว่าไอ้ข้อมูลที่เราใส่ไปมันทำอะไรได้บ้าง ผมก็คลิกขวา property symbology เนาะไป categorize อันนี้ขอไปเร็วๆนะเรื่องนี้ โอเค ให้มัน classify ตามประเภทชื่อ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ไอ้ข้อมูลที่เราใส่ไปเนี่ย มันก็สามารถจำแนกประเภท พื้นที่ประเภทหอพักต่างๆได้นะครับ รวมถึงไอ้ข้อมูล ประเภทเมื่อกี้ที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ ไทเนาะ classify ไป มันก็ แบ่งเป็นกรุ๊ปให้แล้วว่าเอ้ยสีม่วงมันเป็นหอพักชายนะ ตามที่เราใส่ไปสีฟ้าเป็นหอพักหญิง สีเขียวเป็นหอพักไม่มีข้อมูลอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถ ใส่ข้อมูลเหล่านี้ไปได้ตามที่เราต้องการนะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็จะได้ข้อมูลประเภท พื้นที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตอนหน้าอาจจะเป็นเรื่องการแก้ไขข้อมูลหลังจากสร้างกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ